หลินเฟิงเคยไปที่หอคัมภีร์เพื่อยืมหนังสือ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่เราได้เจอกัน
ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าคงมอบกระบี่ให้เขาในตอนนั้นสินะ
ผู้อาวุโสจากหอคัมภีร์ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ทำไมท่านถึงเลือกบททดสอบนี้ให้กับเขาล่ะ มันยากเกินไปไหม
ฮ่าฮ่า ข้าแค่อยากรู้ว่า ผู้ชายที่เจ้าตัดสินใจเลือก เขามีคุณสมบัติเพียงพอหรือไม่
อย่างน้อยหลินเฟิงก็ไม่ทำให้ข้าผิดหวัง ถ้าเป็นคนอื่น ป่านนี้คงตายไปแล้ว เออ ขออภัย แต่พวกท่านสองคนคือใครกันแน่ โอ้ จริงสิ ข้าลืมแนะนำตัว ข้าชื่อเป่ยเหล่า ข้ามักจะอยู่ที่หอคัมภีร์ของนิกาย ส่วนเขาคือคงเหล่า เขาอาศัยอยู่ที่หน้าผาเหวลึก ผู้พิทักษ์ของนิกายหยุนไห่ คงเหล่า เป่ยเหล่า พวกเราทั้งสองเป็นผู้พิทักษ์ของนิกายหยุนไห่ พระผู้พิทักษ์นิกายงั้นหรอ คนพวกนี้แม้แต่ประมุขนิกายยังให้ความเคารพ ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาสำคัญขนาดนี้ แสดงว่าระฆังวิญญาณต้องมีค่ามากจริงๆ ถึงขั้นที่ทำให้สองคนนี้มาเอง ข้าผิดเองที่มองไม่ออกว่าท่านเป็นคนสำคัญ ท่านทั้งสองคือผู้พิทักษ์ของนิกาย ข้าขออภัยหากมีการล่วงเกินใดๆ
ฮ่าฮ่า ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก เปยเหล่า ข้าฝากหลินเฟิงไว้กับเจ้า
ไม่มีปัญหา
ง่วงแล้ว ข้าขอกลับก่อนนะ
เฮ้อ เอาแต่ซ่อนตัวอยู่ในที่แบบนี้ตลอด โลกภายนอกน่าสนใจกว่าตั้งเยอะ เอาล่ะ หลินเฟิง กลับนิกายกันเถอะ ยืนอยู่ตรงนี้ อย่าขยับ ข้าจะพาเจ้าบินไปด้วยกัน ขอรับ วิญญาณนกกระเรียนของเปยเหล่า น่าจะเป็นวิญญาณอสูรระดับตำนานแน่ๆ แม้จะมีข้าอยู่บนหลัง แต่มันยังบินได้เร็วขนาดนี้ แบบนี้เรียกว่านักสู้ผู้แข็งแกร่งสินะ เทียบกับเขาแล้ว ข้าเป็นแค่เมล็ดข้าวโพดในมหาสมุทร ข้าต้องฝึกหนักกว่านี้ สักวันหนึ่ง ข้าจะปีนขึ้นไปบนยอดเขานั้น และมองลงมาเห็นทุกอย่างที่อยู่เบื้องล่าง ข้าต้องแข็งแกร่งให้ได้ในสักวัน หลินเฟิง เจ้าจะกลับไปที่พักใช่ไหม ใช่ครับ ข้าต้องไปช่วยเพื่อน เอาล่ะ นี่คือจุดที่ไกลที่สุดที่ข้าพาเจ้ามาได้ เอาล่ะ ไปได้แล้ว แม้เจ้าจะผ่านบททดสอบที่ผาเหวลึกมาได้ ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่กลายเป็นคนโอหังและหลงตัวเอง เจ้ายังเยาว์วัย และเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล โชคชะตาของนิกายหยุนไห่ คงต้องฝากไว้กับเจ้าแล้วในตอนนี้ ขอรับ ขอบคุณมาก ท่านเปยเหล่า วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ